ตรงนี้ใช่ไหมคะพี่จ๋า ตรงนี้พี่ได้จากแม่นาคทิพย์นะคะ
ค่ะ คนนี้ตรงนี้แม่นาคทิพย์จะให้พี่ผู้ชายเขาจะได้สองงวดแล้ว
อ๋อแม่นาคทิพย์จะให้พี่ผู้ชาย พี่ผู้ชายได้2
ค่ะ
งวดแล้ว
ได้สองงวดแล้ว
ค่ะ
โอ้สาธุบารมีค่ะพี่คะ
งวด 52ก็ได้ แล้วก็งวด65นี่ก็ได้
ค่ะ
เนี่ยก็ได้มาใหม่
อืมค่ะพี่ โอ้สาธุบารมีค่ะพี่
นำผลไม้มาด้วยค่ะ
อ๋อ นี่วันนี้พี่นำผลไม้มานะคะ มาถวายแม่นาคทิพย์วันนี้นะคะ สาธุค่ะ สาธุค่ะพี่คะสาธุค่ะ
สาธุค่ะ ค่ะแต่งวดหน้าก็น่าจะมาใหม่อีกนะ
สาธุค่ะ วันหน้ามาอีกนะคะพี่คะวันนี้พี่จับปิงปองแม่นาคทิพย์เลขอะไรคะพี่
ครับ
033
เอ้ยไม่ใช่
เอ้ย
033
ไอ้
ไม่ใช่อันนี้แม่นาคทิพย์
แม่นาคทิพย์ตองหนึ่ง
แม่นาคทิพย์ได้ตองหนึ่งใช่ไหมคะ
หนึ่ง ค่ะ
แล้วก็เมื่อกี้แม่มุก
แล้ว สองตัวก็ได้12
สามตัวได้ตองหนึ่ง
ตองหนึ่ง
ค่ะ
สองตัว
สองตัวได้
12
12
12และแม่มุกค่ะพี่ แม่มุกวันนี้ได้
0 033
แม่มุกได้033โอ้สาธุค่ะ สาธุค่ะ สาธุขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ